ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ และยังไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็จะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2569 นับอายุจนถึงวันที่ 1 กันยายน 2568 ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน ปี 2508 ถึง 1 กันยายน ปี 2509 สามารถไปลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้แล้วนะคะ โดยคุณสมบัตินะคะ เขาก็จะกำหนดไว้ว่า 1 จะต้องมีสัญชาติไทย 2 มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 3 ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ก็จะได้แก่ผู้รับเงินบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษ หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันค่ะ แล้วก็จะต้องไม่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ และต้องไม่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเงินเดือนหรือว่าค่าตอบแทน แล้วก็มีรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอื่น ๆ ของรัฐนะคะสำหรับกรณีที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยลงทะเบียนนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงพฤศจิกายน 2567 ค่ะ และเดือนมกราคมถึงกันยายน 2568 ตรงนี้นะคะจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ในส่วนตรงนี้จะไม่มีการจ่ายย้อนหลังนะคะ และในส่วนของกรณีอายุจะครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2569 ก็คือเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน ปี 2509 นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ และเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2568 ค่ะ โดยจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนถัดไปจากเดือนที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ เช่น เกิดเดือนมกราคมนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแรกค่ะ ผู้สูงอายุนะคะก็สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ หรือว่ามอบหมายให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอร้องรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้นะคะ โดยเตรียมเอกสารแล้วก็หลักฐานให้พร้อมนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะต้องใช้ 1 บัตรประจำตัวประชาชน กรณีที่เป็นผู้สูงอายุแต่ว่าไม่สามารถมาลงทะเบียนด้วยตัวเองได้นะคะ ก็สามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้ค่ะ โดยสามารถไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผู้สูงอายุมีภูมิลำเนาอยู่ค่ะ ในส่วนของจำนวนเงินนะคะ การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็จะจ่ายเป็นแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุค่ะ โดยอายุ 60 ถึง 69 ปีนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปตรงนี้นะคะ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 1,000 บาทค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้กับทางหน่วยงานที่ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ โดยผู้ที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานเขตเลยค่ะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลในท้องถิ่น หรือติดต่อกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เบอร์ 02-241-9000 ต่อ 4131 ค่ะ